ดูอีกรอบครับ ตอนนี้ผมเปิด สาม หน้าจอนะครับสาม Desktop นะครับ จากจาก วี เอ็ม นะครับ จาก วี เอ็ม Server ซึ่งเราตั้งไว้ตรงนู้นนะครับ อ่าฮะ ตอนนี้เนี่ย เครื่องนี้ก็เปิดวิดีโอเรื่องเดียวกันนะครับ แล้วก็หน้าจอนี้ก็เปิดวิดีโอ อันอันเดียวกัน สังเกตว่า การเคลื่อนไหวของวิดีโอไม่กระตุกเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า <coughs> ตัวนี้เนี่ย การ transfer เนี่ยใช้ solid state disk นะครับ เป็นหลักนะครับ ก็จะทำให้มีความ smooth ของการ ของการโอนถ่ายได้เป็นอย่างดีใช่ไหม หรือแม้กระทั่ง กระทั่งการใช้งานนะครับ สามารถที่จะ ดึง แอปพลิเคชันที่เราต้องการจะใช้ได้อย่างรวดเร็วนะครับนี่นะครับ ก็จะเห็นว่ามัน รวดเร็วมากนะครับ เพราะว่า คุณภาพตัวนี้มันขึ้นอยู่กับการดีไซน์นะครับเป็นหลัก ส่วนบล็อก หรือว่า thin client ของเราตัวนี้นะครับ มันมีจุดเด่นมากตัวหนึ่งก็คือมันสามารถใช้งานได้ด้วยตัวเองนะครับ ใช้งานได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราไม่ไม่ connect สมมุติว่าตัวนี้นะครับผมเอ่อ exit หรือว่าออกจาก วี เอ็ม ตัวนี้นะครับ ผม log off ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ ตัวมันเองนะครับ ตัวมันเองมันก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติ ว่า มันจะไปไหนทำอะไรก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ อ๋อ
คุณหลอกผมมาตั้งแต่แรกพบ
อ๋อ